การร่ายรำอ่อนช้อยในชุดระบำพม่านะคะไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆค่ะแต่ว่าครั้งนี้อวดโฉมในงานครัวปดิวรัดาสวนสุนันทาเชิญเครื่องเล่าเรื่องปักษ์ใต้จากอาหารพื้นถิ่นเมืองระนองสู่สำรับชาววังที่จัดขึ้นที่จังหวัดระนองค่ะ สำหรับนางรำ LGBT ชาวเมียนมาคนนี้ชื่อว่าลานามิงนะคะมาจากมันดาเลย์ค่ะเธอบอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้มาโชว์การแสดงชุดเมียนมาโยยะเพราะว่าส่วนตัวแล้วลานามิงเธอเรียนนาฏศิลป์เมียนมามาเกือบ10 ปีจากอาจารย์ซันซูค่ะโดยชุดการแสดงที่เห็นอยู่นี้ส่วนใหญ่เนี่ยชาวเมียนมาจะจ้างให้เล่นในงานบุญหรือว่าเทศกาลต่างๆนะคะแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ลานามิงได้มาขึ้นเวทีแสดงต่อหน้าทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยเชื้อสายเมียนมารวมถึงชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ดูทำให้ได้คลายความคิดถึงบ้านเกิดไปได้บ้างค่ะ ส่วนนี้เป็นการแสดงชุดที่2นะคะอุชุโยมะโมะค่ะเป็นนักแสดงที่เข้ามาเพิ่มสีสันอีกคนหนึ่งชื่อว่าซูฮาไทนะคะโดยการแสดงชุดนี้นักแสดงบอกว่าคล้ายๆกับสังทองช่วงที่ยังอยู่ในรูปเงาะป่าและกำลังตามเกี้ยวรจนาค่ะถือเป็นการแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้ไม่น้อยเลยนะคะ
ကျောင်းမှာလည်းကားရတယ်။ သူကဖျော်ဖြေပွဲရှိတဲ့နေရာတိုင်းကိုအသိအမှတ်ပြုတဲ့အတွက်ဖျော်ဖြေလို့ရတယ်။ဘယ်နေရာမျိုးမဆိုရတယ်။
โดยอาจารย์ซันซูค่ะบอกว่าการแสดงที่นำมาโชว์วันนี้ถือว่าเป็นศิลปะการแสดงที่เก่าแก่ของเมียนมาและปัจจุบันยังได้รับการยอมรับในหมู่คนรุ่นใหม่นะคะที่สนใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษามากขึ้นกันทุกปีด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะมีชาวไทยเชื้อสายเมียนมาอาศัยกันอยู่เยอะค่ะนี่ยังไม่รวมชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ด้วยเราจึงได้เห็นอาหารเมียนมาหลากหลายเมนูที่นิยมกินกันนะคะ อย่างในงานนี้ค่ะมีการแข่งขันทำแกงส้มเมืองระนองด้วยนะคะโดยทีมที่ชนะการประกวดแกงส้มเมืองระนองก็คือทีมนี้ค่ะสกาวแดค่ะมาด้วยชื่อเมนูว่าแกงส้มสองแผ่นดินเพราะว่าอยากจะสื่อสารถึงพหุวัฒนธรรมในระนองนะคะที่มีชาวไทยและก็เมียนมาอาศัยอยู่ค่ะโดยมีวัตถุดิบอย่างใบส้มมาหรือว่าใบกระเจี๊ยบรสเปรี้ยวที่คนเมียนมาชอบกินเป็นวัตถุดิบหลักซึ่งคณะกรรมการก็กดให้คะแนนให้กันแบบเต็มๆเลยนะคะว่านี่แหละรสชาติแกงส้มเมืองระนองค่ะ ซึ่งยังมีอีกหลายจานนะแล้วก็หลายวัตถุดิบเลยค่ะ
จะมีผักเหลียงด้วยก็คือเป็นอัตลักษณ์ของพริกแห้ง